สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่เราทดสอบ เซต Undead Sphere นะครับผมของรูนไนท์นะครับ ตอนนี้ จะเป็นการทดสอบเพิ่มเติมนะครับ โดยเอาเซต นะฮะ มาใส่ option นะครับ เอาไป option ที่ Mora Village นะครับ แล้วก็ เอามาทดสอบนะครับ โดย option ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการบวกค่า SP นะครับผม คือเป็นการเพิ่มค่า mana นั่นเอง ครับ อย่างรองเท้าเนี่ยจะเพิ่ม SP มา 100 นะครับ ตัวเครื่องประดับก็เพิ่มมาอีก 150 นะครับ สองข้าง นะครับ จริงๆตัวประดับเนี่ยสามารถเพิ่มได้ถึง 250 นะฮะ แต่ต้อง ใช้วิธีการออฟที่ ต้องสุ่มหลายครั้ง โอกาสได้มันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ ก็เลยเอาแค่นี้มาก่อนนะครับ 150 นะครับ ซ้าย 150 ขวา 150 แล้วก็รองเท้าอีก 100 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาได้ถึงราวๆ 400 นะครับ แล้วก็มีตัวเวอริการ์ดนี้เพิ่มมาอีก 8% นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ลอง test ดูก็ สามารถใช้ดูด SP อาจจะเทียบเท่ากับการ์ด Dracula เลยนะ คือดูด SP ได้แทบจะไม่มีหมดเลยนะ คือสามารถทำ ใส่ skill ได้รัวๆเลยนะ อย่างวันนี้จะมาใช้ก็คือแค่ Crashing Spiral นะครับ ซึ่งจะใช้ SP ประมาณ 30 นะครับ ต่อครั้งในการ ทำ damage นะครับ ซึ่งเฉพาะ Crashing Spiral เนี่ยก็สามารถ ฆ่าเจ้าตัวแมกมาลินได้แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เลเวลก็อยู่ที่เลเวล 100 นะครับ เป็นการ เก็บเลเวลในช่วง100ต้นๆด้วยนะ ซึ่งเซตเนี้ยถ้าเราไม่เอา option เพิ่มมากนะ ราคามันก็จะไม่ค่อยจะแพงนะครับ อย่าง เพจเนี่ยถ้าเราจะเอาไปออฟนะครับ ราคาในตลาดเนี่ยอยู่ราวๆ20,000 ชนีแค่นั้นเองนะ แต่ค่าออฟช่อง ราวๆ 100,000 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงว่าเราจะออฟได้ ของที่มันพอใช้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งคิดว่าการออฟก็น่าจะอยู่ใช้ทุนราวๆ 500,000 นะฮะ ถ้าอยากได้ option ที่ดีๆหน่อยก็ ทั้งตัว 4 ชิ้นเนี่ย กี่ชิ้นเลย 5 ชิ้นนะครับ ทั้งตัว 5 ชิ้นก็ประดับใส่ได้ 2 ข้าง ก็คิดว่าจะใช้ทุนออฟราวๆ2 ล้าน 2 ล้าน 5นะครับ ส่วนตัวอาวุธเนี่ย ก็การ์ดวาดอนอยู่200,000นะฮะ ก็ ไอตัวหอกน้ำเนี่ยบวก7นี่ก็ราว 3-4 แสน นะครับ 4-5 แสน รวมแล้วก็อาวุธ 1M นะฮะ ส่วน Bleeding Rivert เนี่ยเป็นของฟรี นะครับ อันนี้ก็เป็นของจากกิจกรรมนะของปั๊ม นะฮะแล้วก็มีคอสเมลอน เพิ่มในเมจอีกเนี่ยแล้วเราจะมาทดสอบนะว่าเนี่ย เซตเนี่ย สามารถทำ ใส่ skill ได้รัวๆนะฮะ SP ไม่มีหมดเทียบเท่ากับการ์ด Dracula ได้หรือเปล่านะคือถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะ ใกล้เคียงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันเลยนะ ใช้ skill แบบไม่ต้องปั๊มนะ ตอนนี้ mana มีอยู่ 922 นะฮะ เดี๋ยวจะ นับจำนวนไปครั้งไปเรื่อยๆนะในการ Crashing Spiral โอเค ไม่โดน ไม่โดน ตัวที่1นะครับผม ตัวที่2เอาแต่แมกมาลิงนะฮะ ไม่ยังไม่โดน ตัวที่3เดี๋ยวขอเพิ่มตัวเพิ่มฮิตหน่อยนะฮะ ตัวนี้เพิ่มฮิต ลดการปริมาณใช้ SP ลง ตัวนี้ไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ การฟื้น SP นะ แต่ว่าขอใช้อันหนึ่งโอเคครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มค่าฮิตให้เราหน่อย 4 5 6 7 8 9ตอนนี้ยังไม่เห็นผลจากตัวหมวกไลเวิร์ดนะ เพราะว่าถ้าติดไลเวิร์ดทำงานเนี่ยมันจะช่วยฟื้นมาเร็วมากนะ ก็ดี quest มันช่วยเราอัพด้วย ที่มีการ์ดใส่รองเท้าเนี่ยมีการ์ดโซฮีอีกตัวนึงนะช่วยเพิ่ม mana ให้เราได้ถึง 15% นะครับ การ์ดนี้ราคาค่อนข้างจะสูง เฉพาะตัวการ์ดนี้ก็ราวๆ 2M แล้วนะ แต่ว่าตัวเวอร์ลิสเนี่ย ราคาแค่ 400,000 ประหยัดกว่านะแต่ mana ได้แค่ 8% นะครับ ตัว mana ได้น้อยกว่าตัวโซฮีค่อนข้างจะเยอะ นี่ติดแล้วฮะ ไลเวิร์ดดูด SP มาแล้วก็ดีดขึ้นมาเป็น 900 นะ ดีดมาเกือบ 900 นะ 870พอตอนนี้ ประมาณ20ครั้งนะเราไลเวิร์ดมันทำงานนะ คือไม่รู้ว่ามันดูดดีดขึ้นมาจาก damage ด้วยหรือเปล่านะ25 ครั้งนะครับ mana เหลือ ถ้าเทียบว่าเราใช้ mana จากการ Crashing ไป Spiral ไปครั้งละ 20 เนี่ย 26 ตัวใช่ไหมฮะ 20 ก็คิดว่าใช้ mana ไปแล้วประมาณ 500 นะครับ แต่จริงๆตอนนี้ mana เราใช้ไปแค่ 200 เองนะครับ เพราะว่าเราได้ผลจากหมวกไลเวิร์ดนะที่ทำงานด้วย พอไลเวิร์ดทำงานเนี่ย mana เราก็ฟื้นกลับมาเกือบจะเต็มเลย 30 ตัวครบแล้วนะ quest ตอนนี้ mana ยังไม่หมดนะ mana ยังใช้ไปแค่ราวๆ 200 เองนะ เนี่ยเซตนี้ อาจจะไม่ค่อยมีใครแนะนำนะ แต่ว่าผลเนี่ยโอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วถ้าเรา skill ได้รัวๆอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเราทำ one hit kill ได้รัวๆใช่ไหมก็เหมือนกับ อาชีพอื่นอย่างอาชีพแมวอย่างเงี้ยนะ ที่เขาชอบใช้กันนะ แมวทำ one hit kill นะครับ แล้วก็ มันก็มีสาย knight สายดาบนะสาย cri เนี่ยแต่สาย cri เนี่ย เอามาตีก็อย่าง cri 3,000 ก็ตีประมาณ 3 ทีนะ อาศัย AGI ช่วยนะฮะทำให้เราจบเร็ว นะแต่เรา การใช้ Crashing Spiral เนี่ย เราใช้ skill ครั้งเดียวมอนก็ตาย โดยของที่ใช้นี่ก็ไม่ได้เทพมากนะ ดูตอนนี้ mana เราเหลือ 500 แล้ว หรือถ้าไลเวิร์ดนี่ไลเวิร์ดทำงานอีกแล้วครับผมดีดขึ้นมาเป็น 800 กว่า ถือว่า เซตนี้เป็นเซตที่หลายคนมองข้ามนะ ไม่คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในเซตเออนะไม่ค่อยมีคนเก็บด้วยนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำแนะนำนะ คือเมื่อวานนะผมลอง หลังจาก จบการทดสอบ เซต Hundred Spear นะ เราก็มาลองใช้ดูเฮ้ยรู้สึกว่าทำไมเราเอามา Catching Spiral แล้ว mana มันเหลือ มันไม่หมดสักทีนะ ก็เลยสงสัยนะก็เลยไปทำเซตมาเพิ่มนะครับผม เลยไปทำเซตมาเพิ่ม โอ้ ใช้ตัวนี้ก็ดูดเหมือนกันนะความแรงมันแรงเยอะกว่านะ แต่ว่าตัว Hundred Spear เนี่ยมันค่อนข้างจะกินมานาเยอะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่มันจะหมดก่อนที่ จะดูดกลับมาได้นะ เพราะฉะนั้น ข้อคือทั้งสอง skill เลยนะทั้ง Hundred Spear และ Catching Spiral เนี่ย สามารถดูด mana ได้เต็มนะครับกลับมาเต็มได้นะ ผมก็ค่อนข้างจะทึ่งกับเซตนี้เหมือนกันปกติแล้วก็ไม่ค่อยเล่น Knight นะเพราะว่าปัญหาของ Knight เลย หลักๆเลย rune Knight เนี่ย mana ไม่พอใช้นะครับ มันต้องปั๊มนะปั๊ม mana potion มันก็ค่อนข้างจะเปลืองแล้วก็ มันก็ค่อนข้างจะเสียดายนะบางที ถ้าไปใช้ดีๆมันก็จะมีประโยชน์กว่าตอนนี้ Hundred Spear นะดูด mana เต็มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะ คิดว่าน่าจะดูด mana นะครับ ได้สูงกว่านี้นะตัว skill Hundred Spear คือถ้าเรามี mana สำรองไว้เยอะนะ อาจจะทำได้ถึง 1,200 1,300 นะ คือถ้าเราทำยิ่งทำได้เยอะเนี่ยโอกาสที่เราจะดูดกลับมาเต็มเนี่ยแล้วก็เหลือใช้มันก็จะยิ่งเยอะตาม นะครับมันยิ่งมี mana สูงเนี่ยจะยิ่งดีมันได้ใช้ การ์ดโซคีไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะ อันนี้แค่ใช้การ์ดเบอร์ลิตเองนะบวก mana มา 8% ก็ ถือว่ามีประโยชน์เยอะเลย โอเค เนี่ยใช้ mana ไม่หมดนะครับ ของที่ปั๊มใช้เพิ่มพิษอย่างเดียวเพราะว่าตัว dex ของเรามีน้อยนะเลย ถ้ามิดบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นแต่เราสามารถใช้พวก Ultimate Cook นะฮะ เนี่ยตัวนี้เพิ่ม All Stat ได้นะ ของฟรีเหมือนกันเอามาเพิ่มเพื่อให้เรา เพิ่มฮิตให้เราได้นะ อันนี้เราใช้ skill สลับไปได้เลยนะตั้ง Hundred Spear แล้วก็ Catching Spiral นะครับแต่ตัว Hundred Spear เนี่ยแนะนำว่าถ้าเราเหลือ mana น้อยๆเนี่ย ให้ใช้ Catching Spiral ดีกว่านะครับ เนี่ยตอนนี้เราเหลือมานา500แล้วนะครับ ถ้าไม่ดูดกลับเนี่ย Hundred Sphere นี้จะทำให้เราหมดนะครับหมดมานา เนี่ยตอนนี้เราดีดกลับมาแล้วนะจาก500ขึ้นมาเป็น700อันนี้เป็นคุณสมบัติเนี่ยที่ครบ เทียบเท่านะผมมองว่าเทียบเท่ากับการ์ด Dracula นะ ดูด SP ในการใช้ skill นะครับผม อ๋อตอนนี้ยังมีนี่ด้วยนะฮะ อ๋อไม่ใช่ดูผิดนะฮะนึกว่าชุดเกราะเราจะมีช่องให้ใส่การ์ดนะ โอเคตัวเออร์ซิลเนี่ยสามารถใส่การ์ดได้อีก2ช่องนะตอนนี้ยังไม่ใส่เลย ก็ยังไม่รู้จะเอาการ์ดอะไรมาใส่นะการ์ดที่ควรจะใส่ก็ราคาไม่ควรจะเกิน 1M นะ เพราะว่าตัวประดับเนี่ยราคาก็ประมาณนี้ใส่ option ไปแล้วราคาก็ 1M เพราะฉะนั้นก็ควรจะหาการ์ดใส่ในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ มันทำให้ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็จะได้ไม่ต้องเสียดาย เอาการ์ดถ้าเราการ์ดแพงไปมาใส่เนี่ยเดี๋ยวเราเกิดเราได้ประดับดีๆมาเนี่ย แล้วเราก็จะเสียดายการ์ดนะไม่ถอดนะ ก็เสียเยอะนะ เดี๋ยวผม ให้ดูการดูดมานาสักรอบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะหยุด จะจบคลิปแล้ว เกิดอะไรขึ้น500ถ้าเราใช้ Hundred Sphere เนี่ยมันก็ กินมานาเยอะกว่านะครับเกือบ3เท่า นะครับ มีโอกาสที่มานาจะหมดก่อนที่จะได้กลับมา เดี๋ยว test ให้ดูแล้วกัน300 300เอาเหลือเดี๋ยวเหลือ200พอ เราจะกลับไปใช้ตัว Crashing Spiral นะ เหลือ200นะ เดี๋ยวใช้ Crashing Spiral นะ กลับไปนะทำไงต่อ ดูกลับมานะ รู้สึกว่าเทจน <laughs> มานาหมด ไม่ดูดนะ แต่ว่าเรา Crashing Spiral เนี่ย มันดีอย่างมันมานามใช้น้อยครับผมกว่าจะหมดนี่มันก็นาน ดูดกลับไหม ดูดกลับไหม ครั้งสุดท้าย ไม่ดูด โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สรุปว่าเราใช้แค่ตัว Unless Spear กินมานาเยอะเกินไปนะทำให้ ไม่สามารถดูดกลับมาได้ทันนะครับผม แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวเน้นตัว Crashing Spiral เนี่ย มันก็มีคุณสมบัติอาจจะเทียบเท่าเลยกับการ์ด Dracula เลยนะ โอเค สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ